ตอนนี้ก็มาถึงห้องครัวของน้าพิษแล้วนะคะ เราวันนี้เราได้กระดูกหมูมาแล้วก็อันนี้อะไรคะ นี่ค่ะคุณน้าค่ะ อย่าออก YouTube ค่ะ มาเร็ว <laughs> รีบหนีเลยอ่ะ อันนี้คือบักฟักนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงฟักใส่มากินข้าวด้วยกันเนี่ยก็มีความสุขมากแล้วนะคะ คือคุณยายอะมาอยู่นี่ประมาณได้ เอ๊ะสองเดือนถึงไหม กว่าแล้ว สองเดือนกว่าเหรอสองเดือนกว่าแล้วนะคะ เสียงหนักแน่
อืม
กระเดาะเนี่ย
อืม
อ้าวไม่รู้อ่ะ
ขอติดกระเดาะ
กะเหรี่ยงไม่รู้อีก
รีบพอกระโดด
รู้ดีก็ได้ยินกระเดาะกระเดาะอะไรวะ กระเดาะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพีทอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพีทมาเยี่ยมคุณยายนะคะ ซึ่งหายดีแล้วเป็นไง หน้าตาสดชื่นแจ่มใส <laughs> แล้ววันนี้นะคะที่พีทมาเยี่ยมคุณยายเนี่ยก็คือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่อาจจะได้รับคุณยายกลับไปบนดอยนะคะ และวันนี้พี่จะทำกับข้าวให้คุณยายกินด้วยหลังจากที่ไม่ได้คุณยายไม่ได้กินฝีมือพีทมานานแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมก็จะเออีแบะ อยากจะกินแกงหน่อนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปหาดูที่ตลาดแถวที่คุณยายอยู่เนี่ยจะเป็นแถวรอบนอกนะคะ จะเป็นแถวรอบนอกแต่ว่าผู้คนไม่ได้มากมายอะไรก็คือ ก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนโดยการใส่มงใส่แมสทาเจลล้างมือไปนะคะ ซึ่งพีทมาเนี่ยพี่ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าพีทไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ คือมาแล้วก็มาหายายทันทีเลยที่นี่ทันทีแล้วพอหมอนัดเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลแถวชุมชนเองนะคะ ไม่ได้เป็นในเมือง ก็คือแค่มาหายายแล้วก็แล้วก็กลับแม่ฮ่องสอนนะคะ ไม่ได้มีอะไร อยู่ที่นี่ก็เป็นแบบ เป็นบ้านของน้านะคะ คือก็ยังแบบคงวิถีชีวิตของความเป็นกะเหรี่ยงที่มันยังเก่าอยู่ มีทั้งการก่อไฟนะคะ มีทั้งการทำกับข้าวนะคะ แบบฟืนนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแบบในเมืองซะส่วนใหญ่ก็คือยายมาอยู่ก็คือยายก็ยังสบายใจที่ยังคงวิถีชีวิตการกินอยู่แบบนี้นะคะ คือเราอยู่ที่เนี่ยเราก็ยังรู้สึกเหมือนยังอยู่ที่บนดอยนี่วันนี้ยายเอาซิ่นให้พีทนะคะ อยากให้พีทใส่ซิ่น นี่บอกว่าพีทเรียนพีทเรียนจบแล้วอะต้องมาดูแลยายละพี่ก็อ่าโอเค วันนี้ก็มาเยี่ยมหายายซิ่นสวยลายเดียวกัน <laughs> เซรุ สวยมากนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปตลาดกับร้านนะคะ ไปดูหน่อไปดูกับข้าวแล้วก็มาทำกับข้าวให้คุณยายกิน เดี๋ยวรอดูนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูอะไร ตอนนี้ก็มาถึงห้องครัวของน้าพิษแล้วนะคะ เราวันนี้เราได้กระดูกหมูมาแล้วก็อันนี้อะไรคะ นี่ค่ะคุณน้าค่ะ อย่าออก YouTube ค่ะ มาเร็ว <laughs> รีบหนีเลยอ่ะ อันนี้คือบักฟักนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงฟักใส่กระดูกหมูกันนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนี่ อันนี้เป็นชะพูตอนแรกว่าจะทำแกงหน่อกันนะคะ แต่ว่าหน่อไม่มี เขาบอกว่ามีตอนเย็นนะ เสียดายมาก เสียดายมาก นี่นะคะ ห้องครัวที่พิชบอกว่าจะเป็นห้องครัวแบบบ้านยังรักษาความเป็นบ้านๆอยู่นะคะดูสิ บ้านๆทุกอย่างนี่ นี่นะคะ ก็ยังเป็นตรงเป็นเตาคือ อันนี้คือใช้งานจริงนะคะ คือใช้ทุกวันเป็นเตาแบบนี้เลย เราจะมาทำกับข้าวกันเนาะ อ่า คุณยายมาแล้ว อ๋อเมียวะเนี่ย
多少我话哦呢，我多少
เราเสมาดูว่า
流水那边咩，蛮多嘛。
เนาะ นี่เราได้แม่ครัวมาช่วยกันนะคะ เราอยู่ตรงนี้ก็ได้จะได้เห็น สองคนยายหลานช่วยกันทำกับข้าวค่ะ
啊，你给我。
ชอบแบบ ชอบแบบดูมองบ้านคุยละ
ก็เถอะ
อืม
ก็เริ่มหม้อ
อืม
เดี๋ยวเราจะใส่ต้มน้ำมันก่อนนะคะเอาหม้อ
เนาะเออเนาะ
นี่เนาะ
อืม
มันเป็นน้ำมันอ่ะ
เป็นน้ำมัน
สุภา
บนนั่นอ่ะเอาที่ตัวดำๆน่ะ
แก่นะมันเด้อ
อันไหนนี่เหรอ
เห็นไหมความอ่ะเออ
อ๋อนี่เหรอ
อันน่ะอันนั้นมันตั้ง
ใส่น้ำไปก่อนเลยเนาะ
นะพี่ตี
เอาวิวะโบอ่ะนะ
ใส่น้ำเนี่ย มาช่วยกันทำดิ
โบแม็กเลย
มาก็บอกให้ดีทำอันนี้ไม่รู้นะว่าคุณยายจะทำสูตรไหนเดี๋ยวเรามาดูคุณยาย
ลงมาก็แค่ปวดแล้วดูเธอไม่ค่อย ลงมา
ยายไปล้างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันทำนะคะสองคนยายหลานเนี่ยพอยายหายตามปกติแล้วอ่ะเราพอเรามาทำกับข้าวกินแล้วรู้สึกว่าเออ สบายใจเนาะอุ่นใจนะคะได้อยู่กับคนในครอบครัวคือเราไม่ต้องไปไหนอ่ะจริงๆพี่มาเชียงใหม่พี่ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็คิดว่าเออแค่มาหายายเราก็กลับนะคะก็เราก็อยู่แถวเนี้ย
ยังไม่เกิดเลยจ้า
มันก็คงไม่มีโควิดเนาะประมาณอย่างนี้ก็คงไม่มีนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณยายล้างผักล้างอะไรเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนกันไปเป็นวิขั้นตอนขั้นตอนนะคะคือไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเน้นอาหารเท่าไหร่แต่ว่าเน้นความสุขนะคะที่เราได้มาเจอกันนานละที่ไม่ได้เจอคุณยาย
มาดูถ่ายรูปถ้วยนะพ่อ
มันไปดูดูเหี้ยอะไรมันคงไม่
โอเคมันหรือเสียพ่อ
อืม
หรือเสียเนี่ยเป็นภาษาไทยนะฟักนะคะ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงทางของพีชก็จะเรียกว่าดือเส คือฟัก
ลือเส
ดือเสรู้จักไหม
รู้จัก
ก็คือฟักไงนี่ไงโอเคมัน
ลือมาเฮ็ดมาดอ
ลูกเสน่
ลือมาเฮ็ดมาดอ
หรือหรือมันแตงมาดอกฮะมาดอก
อืมมันหล่อไหม
ลือนี่
มันเขาจะแปลตรงตัวเป็นแตงหรือเปล่า
ลือ
หรือหรือเส
ลูกเส
หรือเส
ลูก เส
ลือลือลือเขาเรียกว่าลือ
ลือเสลือเส
เบ๊เบ๊
พูดยากเลยภาษาพาหรือเสแปลว่าอะไร
ฟักเขียวไง
เนเมก็แบบได้
ฟักเขียวเออเห็นไหม
เนเมก็แบบได้ดอกพาลูกโทษละพี่ละ
ไม่ดู ไม่ได้ดูสิเลยไม่
ตัว
เอาไปละ
แล้วจะต้องตำเครื่องนี่ใส่อะไรบ้าง
มีไหม
เออตามเครื่องก็ใส่กระเทียมใส่พริกไง
มา ใส่กระเทียมใส่พริกเมื่อวานเมื่อวานพี่ก็ซื้อพริกแห้งมาให้คุณนะเออไม่ไปไหนเนี่ยพริกแห้งเอาให้หรือยังเมื่อวาน
ใส่พริกก่อน นี่ไงไม่รู้ดิแล้วสุภาก็เหลือแค่นี้
我是挪的，
อ่า
我是挪的路，
แค่นี้พอไหม
พอเอาเผ็ดๆก็ได้ยังไงก็พอ
我是挪的路头外动。
<laughs> นี่นะคะนี่คือคุณน้าของพีทเอง แกก็ทำกับข้าวกินทุกวันนะคะตื่นเช้ามาประมาณตีห้าอะไรอย่างเงี้ยทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำเครื่องกันก่อน เนี่ยยังไงห้องครัวก็ยังคงความวิถีแบบว่าบ้านๆอยู่นะคะคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอ่าตามยุคตามสมัย นี่คือห้องครัวแบบนี้ทำกับข้าวอร่อยมากพี่อยากจะบอกกับข้าวอร่อยมาก
แล้วแบบ มันรู้ บ่ฮู้ดิ
ตอนนี้คุณน้าก็เตรียมเครื่องให้เรียบร้อยนะคะเหลือเราจะต้องตำเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเราทำแกงกันต่อเลย เสเฮ ภาษากะเหรี่ยงแดงคือเสเฮนะคะพริกเสเฮเสเฮพริกแห้ไหนเฮเดเสเฮ
เฮ้
ถ้าพริกแห้งเสเฮเสเฮน่ะนี่ค่ะ นี่คือเครื่องนะคะ เครื่องของแกง คือขอกินแบบบ้านๆนะ <laughs> ไม่อยากแบบปรุงรสเยอะนะคะ เอาแค่นี้พอ คือแค่ได้มากินข้าวด้วยกันเนี่ยก็มีความสุขมากแล้วนะคะ คือคุณยายอะมาอยู่นี่ประมาณได้ เอ๊ะสองเดือนถึงไหม
กว่าแล้วพี่
สองเดือนกว่าเหรอสองเดือนกว่าแล้วนะคะ คือก็แบบเออดูแบบว่าสดชื่นหน้าตาสดชื่นแจ่มใสอ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ คือพี่แบบก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเพราะว่าทำต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ทำงานนะคะ แต่พอได้มีโอกาสมาแล้วคือดีใจมาก แต่ไม่รู้นะคะว่าถ้าเป็นความโชคดีก็อาจยายอาจจะได้กลับไปกับพีทนะคะ ถ้ายายหมอนัดเสร็จแล้วนะอาจจะได้กลับไปด้วยกัน จะได้กลับไปอยู่ดอยแล้ว ซีโซเนเฮีย เนี่ยถามว่าคิดถึงบ้านไหมคิดถึง คิดถึงไก่หรือเปล่า <laughs> ซีโซชาย ไม่รู้คิดถึงไก่หรือคิดถึงบ้าน ความรู้สึกเก่าๆมันวนกลับมานะคะพอได้ทำนั่งทำกับข้าวด้วยกันแล้วความรู้สึกมันกลับมา ถึงแม้เปลี่ยนสถานที่แต่ไม่เคยเปลี่ยนความรู้สึกแน่ <laughs> เดี๋ยวพี่จะตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันเลย เดี๋ยวรอคุณยายปอกก่อน อยากรู้ว่าคุณยายหายจริงหรือเปล่านะคะ ต้องดู skill การสับ พี่ว่าพี่จะเป็นคนสับแต่ยายบอกเดี๋ยวยายสับเอง นี่ รู้แล้วว่าหายแล้วแข็งแรงไหม ต้องดูจากการสับหมู พี่เชียร์คุณน้องนี่พอ อืมนึกถึงตอนอยู่บนดอยเลยอะ <laughs> มีมีแบบกระทบด้านมีดอะ
เอ๊ะเจ็บตรง
ไม่เข้าเลย <laughs> กระเด็น เราโดนไหม
ก็ยังเดือดร้อน
เสียดายคุณยายขับรถไม่เป็นนะ ถ้าคุณยายขับรถเป็นเนี่ยคงไปไกลแล้วเนี่ย <laughs> คงไปเที่ยวถึงไหนไกลแล้ว ขนาดมาอยู่ที่นี่ขับรถไม่เป็นนะคะ ยังเดินไปนู่นนี่หาคนแถวบ้านก็เหงานะ เสียงหนักแน่น
อืม
อันนี้ก็คือฟักฟักเขียวนะคะ ดอส ที่ <laughs> พูดเหมือนเป็นภาษาอะไรนะ ภาษาภาษาเกาหลี ดอส เดี๋ยวเราไปล้างกันก่อน เป็นภาษากระเด็งแดงนะคะ ต้องใส่น้ำต้มมา มันคล้ายๆเหมือนฝรั่งเนาะ เหมือนเหมือนฝรั่งอะ <laughs> แต่ไม่ใช่ เป็นฟักเขียว เดี๋ยวเราจะไปทำกันละ เพราะว่าน้ำมันต้มสุกนะคะ เดือดแล้ว นี่ก็คือขั้นตอนการต้มแล้วนะคะ คือมันไม่เท่ายังมีความที่คงความเป็นบนดอยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าต้มแล้วก็ต้มไปหมดเลย ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ใส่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 ไปเสร็จแล้วก็ปรุงปรุงใส่พริกใส่เกลือจบเลย ค่ะ อากูละ ก็เดี๋ยว
กระดกกระดกกระดก
กระดอก
ฝาปิด
กระดอกเนี่ย
อ้าวไม่รู้อ่ะ
ฝาปิดกระดอก
กะเหรี่ยงไม่รู้อีก
ดิกระดก
รู้ดีก็ได้ยินกระดอกกระดอกอะไรวะ กระดอก
บอกปืนเกลไปเหรอไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวเราจะรอเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงนะคะที่ไม่มีอะไรมากเลยแค่พริกกับเกลือแค่นั้นเอง มีบัวน้ำหมากด้วย <laughs> ห้องครัวแบบนั่นดีเนาะ ยังดูก่อนอันนี้กี่กี่ปีนะบ้านหลังนี้คือประมาณสิบปีได้ห้องครัวก็ยังเหมือนเดิม
สิบปีแล้ว ตั้งแต่ไปมานี่เนาะ
อืมใช่หลายปีสิบกว่าปีแล้ว นะคะเดี๋ยวเราก็จะรอสุกแล้วก็เดี๋ยวใส่เครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวตั้งวงกินข้าวด้วยความการ มีความสุขนะคะที่ได้มาวันนี้ได้มาหาคุณยายนะคะซึ่งยายก็หายดีแล้วพี่เชื่อว่าคุณยายแข็งกลับมาแข็งแรงแล้วนะคะดูจากการสับหมูอ่ะไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าคุณยายได้มารักษาตัวนะคะก็ จริงๆแล้ววินิจฉัยขึ้นมาน่าจะเป็นแบบความดันต่ำนะคะพอมาอยู่อีกสักพักหนึ่งเอ้ากลับเป็นนิ่วอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็รักษาไปตามอาการเดี๋ยวก็คงดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวกินอะไรกันเนาะ รอกับข้าวสุกก่อนนะคะยายก็กำลังใส่ฟืนเข้าไปอ๋อเมื่อกี้พี่นึกว่ายายจะเอาฟืนเนี่ยไปฟาดอันนั้นซะอีกที่ไหนได้ยายมาใส่นี่นะคะ ยายจะชี้คงจะเอาฟืนชี้ให้พี่ดูพี่ตกใจนะคะฉากเมื่อกี้
ไม่นับปีไป
อันนี้เอ๊จะดูอะไร ไอเอทอดูเจ้าตัวก็พอ
อ๋อคนดู
อันนี้คือยายบอกว่าจะกินหมดไหมเนี่ยใส่น้ำเยอะมากนะคะ ไหนอันนี้ก็เดี๋ยว เออเอ๊เดี๋ยวก็ต้องรอให้มันเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำมันก็น่าจะลดลงอยู่
เอ๊ะ เอ๊ะน้อง
<laughs> ยายหน้าตาสดชื่นแจ่มใสนะคะพี่ๆตอนนี้ยายสบายดี
ตัวรันดึก ตัวรันดึกใช่ไหม
แล้วหรือเสียงค่ะหน้าบ้านของนาพิษนะคะก็จะเป็นการปลูกแบบนี่พืชผักสวนครัวแบบนี้นะคะ นี่หน้าบ้านร่มรื่นร่มเย็นมาก ปลูกเป็นผักสวนครัวแบบนี้มีมะเขือมะเขือนะคะแล้วก็ที่ล้างจานตรงนี้ นี่เห็นไหมพี่พีทบอกว่าเขาอ่าใช้เตาฟืนของจริงเพราะว่าแกมีไอ้อะไรนะคะฟืนเต็มไปหมดเลยนะคะนี่เป็นที่ไว้ฟืนหมดเลยเป็นโรงเก็บฟืนเลยนะคะ ก็มีมะเขือปลูกมะเขือไว้ นี่ดอกสวยๆ แล้วก็ดอกที่พี่ชอบพี่อยากจะบอกพี่ๆว่าที่พี่ชอบที่สุดก็คือดอกมะลินะคะคือน้าก็ปลูกไว้เหมือนกันดอกมะลิ นี่คือต้นดอกมะลินะคะคือมาทุกครั้งอ่ะพี่ก็ไม่ได้ว่างั้นว่างี้นะแอบเด็ดเอ้าหลุด <laughs> จับนิดเดียวหลุดเพราะพี่ชอบแอบเด็ดแล้วก็ชอบแอบไปดมแล้วก็จะไปวัดแถวๆตรงนี้ก็คือวัดหนองบัวนะคะที่พี่ไปตลอด นี่ เห็นไหมดอกมะลินะคะหน้าบ้าน
ก็ว่าอย่างเพียว โอ้
ที่หลังบ้านนะคะก็จะมีเป็นต้นแบบเป็นเกาลัดใช่ไหมคะนะ
อะไร ก็ลาดดู
ในเกาลัดนี่ตรงนี้นะคะ
ไปปุ๊กอะไรไปถ่ายไปปุ๊กมา
โอ้พวงใหญ่มาก ค่ะในเพชรอ่ะ
แค่เจ๊
อืมในเพชรอ่ะ
แค่เจ๊ก็
<laughs> ก็ไม่บอกว่าจะฟาดมาทางเนี้ยว่ายืนว่ายืนดูอยู่
อืม
อ่า 那没必要啊那个。
เมตรอะ อ่ะ
你看那个，他都够高的，那个，
จะมาลูกเดียวพอ
够高的，那还没得到那个，
มีสีแดงอยู่นั่น
ไหน
我去了。
นี่ไงนี่ไง
อืม
ไหนนะสภา
ดอก
อ๋อดอก
โอบาโอบาบา
อ๋อดอกมันจะขึ้น
โอบาบามือนะ
อืมโอปนะคะ
อืม
นี่นะคะต้นเขาจะเป็นแบบนี้คืออันนะปลูกไว้ข้างหลังค่ะเป็นเกาลัดพี่นวันน่ะยายจะฟาดลงมาเมื่อกี้จะฟาดแล้วใช่ไหม
ฟาดไปเลยฟาดทำไม
อ๋อก็นึกว่าจะฟาดไง
ยังไม่สุกเลย ลูก
ตกใจนะเอา
ลูกมันต้องแดงก่อน
เอา
เอลอเก๋มือมือตะวันนั่นน่ะ
ไม้ นี่หรอ ใช่ไหม
อืม
เป็นลูกเนี่ย
อืมต้องรอลูกมันแดงก่อน
อ๋อต้องรอลูกมันแดงให้รอมันสุกก่อนนะพี่นึกว่ายายจะมาเอาอะไรที่ไหนเป็นเกาลัดเอาแล้วเอาไม้มาทำไมอะเอาปืนมาทำไมเออมันร่มเย็นดีนี่นี่ข้างใต้เนี่ยว่า
อืม
มือปัวเสพอด้านก็
มีที่นอน นี่มีดอกมันด้วยดอกมันก็สวยดอกสวยเออมันมันเท่ตรงที่ว่าเป็นต้นแล้วก็มีที่นอนข้างในเนาะ
ที่นอนนี่เพิ่งทำเนี่ย
อืมใช่น่าจะทำแบบตอนกลางวันกลางวันเนาะมานั่งเล่นเย็นถ้าจะเย็นนะเนี่ยแถวนี้ก็จะมีทุ่งนงทุ่งนานะคะใกล้ๆแถวนี้เดือดแล้วนะคะตอนนี้ยายก็ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะคะหอมมากหอมออกไปนอกจอเลยค่ะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราจะกินข้าวกันแล้วนะคะตอนนี้กับข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายก็ยกแกงมาแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกันนะคะนี่ไง
โอ้
อันนี้แกงหน่อใช่ไหมคะ
เอ็นเนาะ
แกงหน่อแล้วก็อันนี้ก็แกงฟักเขียวเมื่อกี้ที่เราทำนะคะเดี๋ยวเราตักกับข้าวแล้วกินกันอ๋อหรือเส
ดูเส
<laughs> อ่ะยายไม่ให้เรียกภาษาไทยค่ะหรือเสหรือเสก็ได้หรือเสกินข้าวกันนะคะ
ลูกพี่พ่ออะพี่พ่อโอ้ย
เอ้แม่แม่พ่อเวีย เอ้แม่แม่เดี๋ยวเสีย
ติ๊ติ๊
เพียพ่อ
พี่พ่อลูกพี่พ่อ
พี่รวมคิดถึงตอนอยู่
ขยับมา
คิดถึงตอนอยู่บนดอยเลยนะคะที่กินนี่มานะคะ
ที่ช็อต
อืม
ยังหนอ
เอ็มันลึกเสีย
แกงหน่อ
เดียว
อร่อย
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะยายกับพีทนะคะแล้วก็ทุกคนก็กินข้าวกันเสร็จแล้วรู้สึกว่ากับข้าวเราอบีเท่าไหร่อืมไอ้ที่เราดูเสียอบีในนี้นะคืออร่อยมากๆนะดูสิเราสิ
ลึก
หรือเสนะคะก็คือเป็นฝัก
อีไรเบะ
เอเลเบะแล้วก็แกงหน่อนะคะวันนี้พีทก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้มาหาคนที่เรารักนะคะซึ่งที่ไม่ได้เจอกันประมาณสองเดือนได้แล้วตอนนี้คุณยายก็หายนะคะหน้าตาดูสดชื่นแจ่มใสแข็งแรงไหนยกนิ้วสิยกนิ้วดูดิยกนิ้วเยี่ยมมะนี่นี่นะคะนี่คือหายของจริงละ
ก็เปิดว่า
อืมใช่อ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปหาคุณหมอนะคะถ้ายายหายยังไงก็เดี๋ยวพี่อาจจะพายายกลับแม่ฮ่องสอนด้วยกันนะคะไงวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ